สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาตอบคำถามเนาะ FC เพิ่นว่ารีวิวเรือนให้เบิ่งแหน่เนาะ แล้วก็อยู่แขวงใด อยู่เมืองหยังเนาะ ตัวแม่ไดม้อนก็อยู่เมืองไชภูทองพี่น้อง แขวงสะหวันนะเขตเนาะ แล้วก็มากรุงเทพก็ได้จักเดือนแหละ โอ้ย 7 เดือนแล้วได้พี่น้อง อยู่กรุงเทพก็ได้ 3 เดือนกว่าเนาะ มาบ้านนี่ก็ 4 เดือนแล้วพี่น้องเอ้ย ไปหาเงินหาคำก็ยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย ยังเอาลูกอยู่บ้านอยู่พี่น้องเอ้ย แม่ไดม้อนก็สิมารีวิวญาติพี่น้อง แล้วก็เฮือนข้าพเจ้าเนาะ แล้วก็บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะพี่น้อง <laughs> หน้าตาก็สิโทรมจักหน่อย บ่ได้ทาแป้งทาหยัง มีแต่สิวขึ้นนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ทาพี่ช่าง มาบ้านก็ปล่อยเป็นธรรมชาติเลยพี่น้องเอ้ย หน้าตาก็ทรุดโทรมเนาะพี่น้องเอ้ย ก็สิมารีวิวให้เบิ่งเนาะ เฮือนน้องสาว เฮือนน้องเมย์ ข้างนี้ก็เฮือนแม่ใหญ่ เฮือนแม่โยดเนาะ ข้างนั้นก็เฮือนเอื้อย <laughs> อันนี้ก็เฮือนข้าพเจ้าอยู่ทางนี้เนาะ มีแต่เฮือนพี่น้องเลยเนาะ อยู่นี่ ยังยายกันอยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่เฮือน มีแต่ญาติ มีแต่พี่น้อง ขึ้นลงไปทางก็เฮือนน้าสาว ในนามน้าสาวเนาะ มาเบิ่งพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็เฮือนข้าพเจ้าเองพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่เนาะ เพิ่นอาบน้ำ อาบน้ำตะเว็นแหน่มื้อนี้เนาะ นี่ก็เฮือนข้าพเจ้าเองเนาะ เฮ็ดหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดตั้งแต่ข้อยยังน้อยพู้น ตั้งแต่ข้อยยังน้อยเนาะ เฮือนหลังนี้ก็นะ บ่ทันละทาสอกทาสี พอเพิ่นได้ เพิ่นได้กระป๋องสีมาบ่ เพิ่นทาป่องเอี่ยมเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แฟนเนาะ เพิ่นมาเอา <laughs> เพิ่นไปเอาอีหยัง เอาถ่านมาแต่นาพี่น้องเอ้ย ลงถ่านยามนี้ พอได้ดังในเฮือนเนาะ เฮาบ่มีครัวถอกครัวไทยคือเจ้าเนาะ ยังบ่มีเงินเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาก็พอแต่ได้ใช้ได้จ่ายพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็เฮือนเอื้อยที่เห็นน่ะเนาะ พู้น ไดมอนด์ก็อยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็เฮือนเอื้อย เฮือนป้าเนาะ ป้าเพิ่นก็เสียแล้ว มีแต่เอื้อย เอื้อยกับพี่อ้ายเนาะ กับลูกคนหนึ่งเนาะ แล้วก็สิ อันนี้ก็เฮือนข้าพเจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เด้อ FC เอ้ย เพิ่นอยากเห็นเนาะ ว่ารีวิวเฮือนให้เบิ่งแหน่ ก็เฮือนก็นี่แหละเนาะ หลังบ่น้อยบ่ใหญ่ก็ส่ำนี้แหละเฮือนก็พี่น้องเอ้ย າວເນາະ. ອັນນີ້ເຮືອນແມ່ໃຫຍ່ ອັນນີ້ເຮົາກໍເອີ້ນແມ່ໃຫຍ່. <laughs> ອັນນີ້ເຮືອນນ້າສາວເນາະ ທາງນີ້ກໍ ມາທາງນີ້ກໍເຮືອນນ້າສາວອີກ. ອັນນີ້ເຮືອນແມ່ໃຫຍ່ທວດເຮົາເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ໃຫຍ່ ແມ່ໃຫຍ່ທວດກໍຄືແມ່ໃຫຍ່ ຄືແມ່ຂອງແມ່ເຮົາເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ເຮືອນນ້ອງເມເນາະ ເຮືອນເກົ່າເຮືອນກົກກໍຄືອັນນີ້. ແຕ່ກີ້ມີເຮືອນຫຼັງໜຶ່ງໃນນີ້ເນາະ ມີຕົ້ນໝາກພ້າວເນາະ ແຕ່ກີ້ຂ້ອຍຍັງນ້ອຍຢູ່ໃນນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ໝ່ອງເຮືອນຫຼັງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຮືອນແບບໂບລານແຕ່ສະໄໝແຕ່ກີ້ນະ. ຂ້ອຍຕົກເຮືອນຢູ່ເລີຍໆ ອັນເຮືອນຫຼັງນີ້ນະເນາະ. ແຕ່ຕະກີ້ ເຮືອນຫຼັງນີ້ເປັນເຮືອນກົກເຮືອນເຄົ້າກະ ແຕ່ກີ້ເຮືອນຫຼັງນີ້ເປັນເຮືອນໄມ້ເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຫາກບໍ່ໄດ້ສູງປານນີ້. ແຕ່ກີ້ເປັນເຮືອນແບບໂບລານ ແບບເຮືອນຫຼັງເຕ້ຍໆໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ເນາະ. ບັນຍາກາດຍາມມື້ແລງພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍນ້ອງຊາຍນ້ອງເມເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງແດ່ ຍິ້ມ. <laughs> ນ້ອງຊາຍນ້ອງເມພີ່ນ້ອງ ແມ່ໃຫຍ່ທວດ ຣີວິວໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ບັນຍາກາດຍາມມື້ແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ໃຫຍ່ທວດເອີຍ ລະວັງຕົກເດ້ຫາ ເຈົ້າເຮັດອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ເຈົ້າຂຶ້ນໄປຫຍັງຫັ້ນນະ? ລະວັງເດ້ ຫງາຍຫຼັງເດ້ແມ່ໃຫຍ່. ເຈົ້າໄປຍ່າງຂຶ້ນໄປຫຍັງແມ່ນະ ຫຶ? ຄືຂຶ້ນສູງແທ້ ແຫງຕາກໍບໍ່ເຫັນຮຸ່ງນະ. ຕາກຜ້າ ໂອ້ຍ ກໍບໍ່ໃຫ້ຫຼານຕາກໃຫ້. ແມ່ໃຫຍ່ທວດ ລະວັງຕົກເດີແມ່ເດີ. ໂອ້ຍ ເພິ່ນຕາກຜ້າ. ອັນນີ້ກໍເຮືອນປ້າເຮືອນລຸງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນປ້າເຮືອນລຸງ. ອັນນີ້ກໍເຮືອນປ້າເຮືອນລຸງໃນນາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອີ້ນເພິ່ນ ເອີ້ນປ້າ ເອີ້ນເພິ່ນ ອັນໃນນາມແບບປ້າລຸງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນຫາກະມາແຕ່ບຸນບ້ານເພິ່ນ ບ້ານເພິ່ນບ້ານໃໝ່ພຸ້ນ ທາງພຸ້ນ ທາງອັນພຸ້ນ ເມືອງອີ່ຫຍັງ ເມືອງສອງຄອນເນາະ. ອັນນີ້ເຮືອນນ້ອງເມເນາະ ເຮືອນແມ່ໃຫຍ່ທວດເຮົາ. ນ້ອງຊາຍ ນ້ອງເມນະ ມັກໄກ່ພີ່ນ້ອງ ກໍມີແຕ່ໄກ່ຕີ ໄກ່ຕີ ໃຫ້ໄປຕີເຂົາແລ້ວກະຊະນະບ້າງບໍ່ຊະນະບ້າງເນາະ. ແມ່ໃຫຍ່ທວດກະ ເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍເຫັນຮຸ່ງແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄກ່ຕີພີ່ນ້ອງ ຕີ ບັນຍາກາດ ນ້ອງຊາຍກຳລັງເອົາຖ່ານລົງເນາະ. ໝູໝາເປັດກາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະບ້ານນອກບ້ານນາເຮົາ. ອັນນີ້ກໍເລົ້າແມ່ນ້ອງເມ ອັນນັ້ນກໍເລົ້າເຂົ້າເນາະ ເລົ້າເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາເຂົ້າໃສ່.
ฮะ สะเออ เอ้ย อ้วน
สบายดีพี่น้อง คนทาน
<laughs> คนหาด <laughs> แม่น้องชายน้องเมย์น่ะอยากอายเด้อพี่น้องเอ้ยหัวย่ามย่ามน้องชายโมก็ได้ <laughs> หัวย่ามย่าม บรรยากาศเนาะพี่น้องเอ้ยกำลังหมากงิ้วหมากงิ้วกำลังเป็นพี่น้อง กำลังเป็น หมากงิ้วอะนะ เขา หมากงอกหมากงิ้วเนาะ นี่เด้เพิ่นมาแล้วลุงกะเฮือนข้างๆนี่เนาะพี่น้อง เพิ่นมาเลย บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะแบบธรรมชาติแล้วสิให้เบิ่งอันวีโก้คอยาวนี่แหละตอน บ่ปิด ไอ้อ้วน ลงเตาเบิดมื้อเบิดเว็นมื้อนี้ แล้วก็แก่ถ่านเข้ามาไว้เนาะพี่น้องเอ้ย ดังถ่านเด้ อันนี้ก็ครัวเนาะพี่น้องเอ้ย ครัวน้องเมย์ครัวแม่น้องเมย์ ครัวบ้านนอกบ้านนาเฮาก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยอยู่แบบ ชีวิตอย่างพอเพียงพี่น้องเอ้ย นางก็ กำลัง เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวอันนี้ก็ถ่านนะพี่น้องเอ้ย ลงอีกแต่ประมาณเตาหนึ่งก็คือสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อันหยัง เพราะว่าจ้างเขาเจ้าตัดเนาะ แล้วก็ลงพอได้ดังสองเฮือนดังพี่น้องเอ้ย เนาะสองเฮือนดัง ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็เรื่องเฮาก็เกลือเป็ดเกลือไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่น่ะไก่ไอ้เป็ดกินห้ำพี่น้องเอ้ย นี่ก็เฮือนข้าพเจ้า มีห่มลำไยนะพี่น้อง มาก็ว่าสิเห็นห่มลำไยนะพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งพระเอกในช่องเด้อไดมอนน้อย แม่ข้าพเจ้า ไดมอน ได้เอ้ย สบายดีพี่น้องแน่ได้เอ้ย
สบายดีพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องแม่มังกรไหมลูก
สบายดีพี่น้องคุณโอ้ยโอ้ยอะบูบู
เอ้ย
อะบูบู อะเย่อะนางดูว้ายเห็นแม่อะแม่แม่
อยากนอน
โอ้ย
มาหาแม่บ่ หาแม่ใหญ่ไป
หาไม่ใหญ่
อยากนอน
อยากนอน
อยากนอนแดดแรง
ไดมอนอยากนอน
อยากนอนแดดแรง
อันนั้นก็แม่ข้าพเจ้าเนาะ เพิ่นนี่แหละสิเอาหลานบัดเฮาไปเฮ็ดงานเมืองไทยพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิให้เบิ่งรีวิว ทุกซอกทุกมุมเลยในเฮือนกันเนาะ อันนี้ก็พ่อข้าพเจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย
เนาะสบายดีพี่น้อง
พ่อข้าพเจ้าก็เป็นนายบ้านของในหมู่บ้านนี่แหละเนาะ เบิ่งลูกบอกลูกบ้านเนาะพี่น้องเนาะ กับผู้ใดเป็นหยังมากับเพิ่นนี่แหละ คอยให้คำปรึกษาเนาะ เบิ่งลูกบ้าน ซอยได้ก็ซอยกันไปนะพี่น้องเอ้ย นี่ก็หลังบ้านพี่น้อง หลังบ้านข้าพเจ้า มีต้นมังยม มังยมดกดกดกหักมันหล่นหมดแหละพี่น้องเลย อันนี้ก็เฮือนแม่เฒ่านี่ เฮือนแม่เฒ่าเนาะ อันนี้เขาก็เอิ้นแม่เฒ่า อันนั้นก็เฮือนคนรู้จักเนาะ ก็บ่ญาติห่างๆ อันนี้ก็เฮือนพ่อเฒ่าแม่เฒ่าทางนี้เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มุ่งมิ่งอันนี้มีแต่เฮือนญาติเบิดเลยพี่น้องเลย มีแต่ญาติพี่น้องเบิดทุกคน มีแต่พี่น้อง อันนี้เฮือนแม่เฒ่า แม่เฒ่าเราก็อยู่กับหลานชายสองคนเนาะ ลุงเราก็เมื่ออยู่นา แล้วก็อันเอื้อยอันผู้อันหมู่กับเพิ่นก็อยู่กรุงเทพฯ เพิ่นก็มีแฟนอยู่ เพิ่นก็มีแฟนคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ แฟนเพิ่นคนสารคาม เพิ่นผู้หญิงผู้เดียว ลุงก็ได้ ก็บ่มาอยู่นี่ บ่ได้ขึ้นมาเนาะ เพิ่นว่าสิพา เพิ่นก็มีลูกคนหนึ่งแหละ เพิ่นก็สิพาลูกมาเยี่ยมยามพ่อแม่ก็มาบ่ได้พี่น้องเอ้ย ยังโรคภัยนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาก็ยังบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าไผ บ่ว่าติไผ ข้อยก็ยังมาก็พอดี พัดโรคมาระบาดอีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยวิดไป ข้อยก็ได้มาก็ได้ บัดนี้ก็ไปมาก็ยากพี่น้องเอ้ย ก็ต้องแบบอยู่บ้านบัดนี้ ตำโป่งแหละพี่น้องเอ้ย อยู่บ้าน อยู่ไปเรื่อยๆแหละพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ปีนี้นั่น กกมะม่วงเป็นดอกหลายพี่น้องเอ้ย มะม่วงคือสิดกปีนี้ มะม่วงคิ้ว มะม่วงอันบ้านเฮาเอิ้นมะม่วงกระซอ มะม่วงหยังกะดกพี่น้องเอ้ย ปีนี้นะ อันนี้ก็ผักสวนครัวแม่เนาะ อันนี้ก็เป็นผักสะระแหน่แม่ โอ้ย งามๆเลยพี่น้อง เพิ่นปลูกแน่นี่นะ กะพุ้ยงามเด้ มีแต่ข่อยแหละ เอามีดตัดเอา อันนี้ก็เป็นหลังบ้านเนาะพี่น้องเนาะ หลังบ้านก็บ่ได้กว้างดอก แคบๆนะพี่น้องเอ้ย ก็สิเอาหัวเป็นตะหน่างนี่แหละ ประมาณ <laughs> บ้านก็อยู่แบบบ้านนอกบ้านนาเฮาแหละพี่น้องเอ้ย คันข้าพเจ้าไปกรุงเทพฯก็มีแต่สองเฒ่า สองเฒ่าหลานเพิ่นแหละอยู่เนาะพี่น้อง อยู่สองเฒ่าเพิ่นนั่นแหละ อยู่ประมาณนี้เนาะ รถเฮาก็จะเอามาไว้ในพี่น้อง นี่อ้วน เสื้อผ้าก็เต็ม มันนอกมันนา บรรยากาศ นี่ก็เฮือนป้าเฮือนลุงเฮือนเอื้อยอันนี้ก็แบบอันแม่เพิ่นน่ะเป็นแบบ เป็นเอื้อยแม่เฮาเนาะแบบแม่เพิ่นน่ะเป็นเอื้อยแม่ใหญ่แม่ใหญ่ทวดเฮาเนาะก็เลยแบบญาติๆกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เอิ้นพี่เอิ้นน้อง เฮาก็เอิ้นเพิ่นในนามเพิ่นเอื้อยก็เกิดรุ่นเดียวคราวเดียวกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดเรือนก็ยังบ่แล้วดอก เพิ่นก็นี่แหละโลกนี่แหละพี่น้องเอ้ยพากันขึ้นมา เรือนซานกันทันละแล้ว ข้อยก็ว่าสิเฮ็ดเรือนใหม่ก็โอ้ย ยังบ่มีเงินดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มาได้ไดมอนด์เนาะก็ต้องมีภาระอีก ซื้อนงซื้อนมอีกก็เลยโจะไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยยังบ่มีเงินมีคำ เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานเนาะ ว่าสิเฮ็ดใหม่ก็ได้เพราะว่าข้างบนมันก็ผามันก็ปลวกกินแหละพี่น้องเอ้ย บางหม้องก็มีปลวกขึ้นแหละเรือนก็ได้ นั่นแหละ เก่าแล้วพี่น้องเอ้ยเรือนก็ได้ยังบ่ทันละมียังบ่ทันละทาสีหากมันเก่าแล้วคือสิบ่ได้ทาดอกสิเฮ็ดใหม่แล้วปลวกกินแล้วข้างเทิงก็ได้ ก็ รอให้ผ่านก็บ่ผ่านจักเทื่อพี่น้องเอ้ยยังคนเบิ่งบ่หลายค่ะผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยให้แม่ไดม้อนแหน่เนาะ ให้แม่ไดม้อนสีหาลาชแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิ จบคลิปเพียงเท่านี้แหล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ไดม้อนเด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยไปละพี่น้องสบายดี พระเอกในช่องก็อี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  อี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  ตาเอ